เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้วนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนแล้วนะครับผมโอเคนะก็วันนี้หนึ่งกันยายนตัวละครใหม่ตัวละคร ยู อาร์ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นทางด้าน เฮลไฟเฟรม นะตรงนี้นะ นี่เป็นทางด้าน เฮลไฟเฟรม นะครับตรงนี้นะเป็น หัวหัวไก่อะหัวหัวไก่แจ้อะเออตัวละครหัวไก่แจ้ ยู อาร์ ก็สำหรับวันนี้นะเราจะมาทำการปลุกตื่น เฮลไฟเฟรม กันนะครับ เฮลไฟเฟรม ยู อาร์ นะ วันนี้ ก็คือผมคือผมทำคลิปสุ่มไปละหนึ่งร้อยแปดสิบใบอะ คือผมได้ก่อนการันตีมาเว้ยเนี่ย คือผมทำคลิปสุ่มไปแล้วเว้ยแต่ไฟล์ไฟล์มันเสีย คือแบบ ไฟล์คลิปมันเสียอยู่ดีมันคลิปมันก็ตัดอะแล้วผมก็เอาคลิปนั้นอะ มาทำไม่ได้ผมเลยต้องมาทำคลิปไอ้คลิปใหม่นะก็คือแบบ ตัดช่วงนั้นหายไปเลย เลยมาทำช่วงปลุกตื่นแทนนะตรงนี้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการปลุกตื่น เฮลไฟเฟรม นะตรงนี้ แล้วผมจะมาทำการ ปลุกตื่น เฮลไฟเฟรม ในคลิปนี้นะเออก็อาจจะแบบไม่มีทำการสุ่มนะตรงนี้นะคือผมสุ่มไปละ คือเนี่ยนี่นี่นี่การสุ่มผมนะผมพาไปดู ไปที่การสุ่มนะอยู่ไหนนะอัญเชิญ จำกัดเวลานี่นี่ ผมอัญเชิญไปละหนึ่งร้อยแปดสิบใบคือผมได้มาเว้ย ผมได้ลูกแก้วมาก่อนการันตีหนึ่งลูกแล้วก็ได้หินพัฒนาปีศาจ ในการสุ่มมาสองลูกนะ ก็มันได้ที่แจกมาสามลูกนะครับตรงนี้นะ สุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบใบเราจะได้มาสามลูกนะก็คือครั้งที่ห้าสิบ แล้วก็ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะ คือจะได้มาสามลูกนะครับแล้วก็ลูกแก้วอีกหนึ่งลูกนะ แต่ตอนนี้คือผมมีห้าลูกละ คือผมสุ่มได้มาสองลูกกับนี่นะลูกแก้วปลุกตื่นมาอีกหนึ่งลูกนะตรงนี้นะ ก่อนการันตี ก็ถือว่าดวงดีนะครับสำหรับการสุ่มนะแต่เสียดายมากนะครับที่ว่า ผมไม่ได้มาทำคลิปสุ่มนะ คือผมทำคลิปสุ่มไปแล้วแต่ไฟล์มันเสียแบบอันนี้ผมเซ็งอยู่เลยเซ็งเป็ดแต่ก็ช่างมันนะเราจะทำการปลุกตื่นในคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำการปลุกตื่นกันนะเออไปครับไปที่ตัวละครกันนะก่อนเราไปปลุกตื่น ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็นานๆนานๆทีผมจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมีทางด้านจากวัดเด็กนะครับแล้วก็ อาชูล่าคาบุโตะนะครับเป็นด้วงนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของพี่ออยมิฮารุนะ คือเขามาเติมทิ้งไว้นะแล้วเขาก็เลิกเล่นไปนะผมก็เลยมาสานต่อแต่ว่า ไม่ค่อยว่างมาเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็มาดองตัวตัวไอ้ตัวดำตัวแดงนะอะไรพวกนี้นะ ตัวดำตัวแดงตัวม่วงผมก็มาดองอยู่นะตรงนี้ โอเคนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำการปลุกตื่นกันดีกว่า ไปที่เฮลไฟเฟรมนะครับตรงนี้นะไปตัวละครปลุกตื่น ไปครับเราทำการปลุกตื่นเฮลไฟเฟรมมานะ ไปครับกดเปิดใช้ไปนะพลังเด้งมา สี่พัน นะ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เออเดี๋ยวเรามารีวิวกันด้วยนะว่าเฮลไฟเฟรมมันเก่งไหมนะ ไปครับเปิดภาคสุดท้ายไปนะ อือหือไปครับเปิดสีภาพไปที่เรียบร้อยแล้วกดปลุกตื่นไปเลย ปลุกตื่นไปปลุกตื่นไป นาทีนี้เป็นไงครับปลุกตื่น ประสานสี่ลูกมารวมกัน แล้วยังไงครับภาพสีดำแล้วมาดู skill กันนะ อือหือ skill ก็ งานๆนะสำหรับผม ผมมองว่า skill มันก็ หรือผมคิดไปเองแต่ผมมอง skill มันไม่ค่อยจะเก่งนะตรงนี้นะโอเคนะครับเราก็ได้ทำการปลุกตื่นตัวละครไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปอัพดาวนะนะครับตรงนี้นะคือผมมีทรัพยากรพอในการอัพดาวด้วยนะ ไปครับไปครับกดออกทีนึงนะ เดี๋ยวทีมเราทีมแบบนี้นะครับผมจะเอาเฮลไฟเฟรมมาแทนโซนิกนะ ก็แทนได้ตัวเดียวนะครับเป็นร่างโซนิกนะ ไม่ได้ก็แทนฟูบุกิ แต่ผมน่าจะแทนโซนิกนะตรงนี้ เออเอาโซนิกออกไปเลยโซนิกออกไปเลยทีมเราไม่ต้องการโซนิกนะ เดี๋ยวเราย่อยโซนิกละ คือทีมผมมันก็ฟูบุกิมันก็ไม่ค่อยได้ป้าหรอกแต่ว่าโซนิกมันก็ เดี๋ยวผมดูทรัพยากรหน่อยนะว่าทรัพยากรพอไหมนะในการ ปั้นเฮลไฟเฟรมนะเออ ไปดูกัน โอเคนะเหมือนเราจะไม่ต้องทำการย่อยนะเดี๋ยวเราอัพไปก่อนอัพไปก่อนตรงนี้อัพไปก่อนค่อยว่ากัน ไปครับอัพดาวไปก่อนเลย มาดูดาวกันนะว่าว่าเราจะได้ดาวกี่กี่ดาวนะ ผมว่าน่าจะไม่ถึงสี่ดาวปะ อือหือ ถึงไหมนะ ไม่ถึงนะค่าเศษอีกเยอะเลยนะตรงนี้นะค่าเศษอีกยี่สิบกว่าเศษนะ ช่างมันไปนะครับเราทำแค่สามดาวไปก่อนนะค่อยๆปั้นค่อยๆปั้น ไปดาวม่วงนะอืมโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาอัพเวลกันก่อน ไปครับในรายการอัพเวลนะกดอัพไปนี่ไปก่อนเลย อี พี ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ขวดโตๆนะ อัพไปครับอัพไปครับ เราจะไม่ย่อยโซนิกออกนะเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อเราใช้โซนิกในการตีวงตีบอสนะ แต่ถ้าทรัพยากรขาดผมคงต้องย่อยนะขอโทษด้วยนะสำหรับ ใครที่แบบ เออพี่โซนิกมันเก่งอย่างนี้นะเออช่างมันนะผมเดี๋ยวผมค่อยปั้นทีหลังก็ได้นะย่อยไปก่อน อัพไปครับอัพไปครับ อัพที่สูงที่สุดเลยนะ คือเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะครับเฮลไฟเฟรมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นแยกนะครับเพราะว่าทรัพยากรมันอาจจะขาดได้นะตรงนี้นะ ไป อัพไปกรอบม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อัพต่ออัพต่อ ป่องเอสเอสเราจะหมดนะป่องเป๊ปซี่ป่องเป๊ปซี่ เขาเรียกว่าอะไรโคล่าโคล่าเอ๊ะกระป๋องโคล่า ดองไว้อย่างเยอะไอดีนี้ ไปครับ ขึ้นกรอบม่วงกรอบม่วงบวกสองนะตรงนี้นะพลังนิ่งมาสามพันนะ ไปต่อไปต่อ เอาไปนะเอาไปนะ อุปกรณ์ผมไม่ได้เตรียมไว้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมยัดนี่เสร็จเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันด้วยนะ ไปครับเหมือนเราจะตันเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเราเรายัดยัดยัดได้ยัดได้ เออเรามีพลังงานอยู่ นี่ไง กดไปเลยกดไปเลยเรากดยัดไปเลยนะตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคกดสามสิบไปนะ เห็นไหมครับเครื่องผมจะช้าใช่ไหมครับคือพื้นที่มันเต็มอะไฟล์มันก็เลยเสียง่ายนะ อัดคลิปไปไฟล์เสียไปอะ ตรงนี้ก็ขออภัยนะที่ผมแบบไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะ ไปครับพลังงานหมดนะ ไปครับซื้อพลังงานไปนะ คือวันนี้เรายังไม่เล่นเลยนะ ไอ ดี นี้นะ คือเราเข้ามาปุ๊บเรามาสุ่มกันเลยนะ เข้ามาปุ๊บทำคลิปสุ่มเลยนะ ตรงนี้นะ เรายังไม่เล่นรายวันอะไรเลยนะ ไปครับ บวกมาห้าพัน โอเค เราถึงกรอบส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าอัพไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปอัพ limit กันต่อ จัดไปที่เวลห้าโอ้ยหกสิบห้านะ ถึงไหมนะ โอเค ถึง ไปต่อกันที่ limit นะครับ ตรงนี้นะ และ limit เราก็ไม่มีซะด้วย มีเงินไหมนะ โอเค มีเงินนะ ซื้อมาให้หมด โอเค กดทะลวง limit ไปนะ หรือว่าเราต้องไปย่อยโซนิกเพื่ออัพ limit เนี่ย หืม อันนี้ผมจะทำคลิปแบบ สุ่มๆไปนะ ใครที่แบบ เบื่อๆก็กดข้ามไปได้นะ กดกอไปนะ แต่เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปนะครับสำหรับการปั้น ไอ ดี นะตรงนี้นะ ไปไปปั้นปั้นปั้นไป เราจะปั้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาสุ่มนะ เด้งมารัวๆนะตรงนี้ ไปครับไปครับปั้นไปนะ อัพไปอัพไป ก็เทคนิคการการปั้นเร็วๆนะครับ ก็คือเราอัพไปสองเวลนะ อัพไปสองเวลแล้วก็กด limit ยาวๆเลย หมดไหมนะหมดไหมนะ โอเคหมดพอดีนะ อัพได้อีกเวลนึงไหมอื้อหือหมด มาต่อกันที่ดาวม่วงนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อัพ limit อัพ skill ตัวละครอัพดาวเหลืองเป็นที่เรียบร้อยนะ มาต่อกันที่ดาวม่วง ไปครับดาวม่วงปีศาจนะ ก็น่าจะขึ้นได้สองดาวม่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มอีก อีกเศษเศษม่วงอ่ะแล้วค่อยไปฟาร์มนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงไอ้นี่กันนะ เขาเรียกว่าอะไร ฝึกฝนนะ ฝึกฝนตัวละครนะ โอเค ไปนะครับ ไปนะครับ เอาไปเอาไป อื้อหือ โอเคนะครับ เศษม่วงเราขาดนะ รับเศษมา โอเค ประมาณนี้นะ กดปลดล็อกทักษะไป ทักษะเรามีไหมนะ เรามียี่สิบห้า ใช้ไปเลยนะครับ อัพไปเลย อัพไปเลยครับ ปลดเท่าที่ปลดได้ เราเต็มที่แล้ว อืม หมดแล้วนะครับสำหรับเฮลไฟเฟรมนะ เหลืออุปกรณ์นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวผมค่อย เอ้ย เหลือ เหลือ เหลือตรงนี้นี่ว่า มาอัพกันเลย เอาเท่าที่อัพได้ไปนะ เพราะว่าเราต้องย่อยโซนิกมาอัพแน่นอนอยู่แล้ว ตรงนี้ โอเค อัพไป อัพไปให้หมดนะครับ ตรงนี้ ถึงสี่สิบไหมนะ อืม สี่สิบเอ็ด โอเค อัพไป ตรงนี้ได้แค่หนึ่งเก้าดาวผมมีน้อยนะ เดี๋ยวเราต้องย่อยจริงๆละ ย่อยตัวนี้มาอัพตัวนี้นะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผมยังแบบ เดี๋ยวค่อยย่อยคลิปหน้าก็ได้นะ เออ เดี๋ยวเราค่อยย่อยแบบท้ายคลิปท้ายคลิป อันนี้ใส่ของม่วงไว้ก่อน อ่า ผมจะเน้นใส่โจมตีนะ ตรงนี้ อ่ะ อุปกรณ์ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เป็นของม่วงอยู่เลยนะตรงนี้นะ คือเราไม่ค่อยเล่น ไอ ดี นี้นะ เราต้องกลับมาเล่นจริงจังละ เพราะว่าเราจะไม่ตาม top นะ มาดู เดี๋ยวผมพามาดูอันดับพลังกันดีกว่า อันดับพลังผมอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าตอนแรกอันดับพลังผมอยู่ที่แปดร้อยกว่านะก่อนผมจะสุ่มนะ ตอนนี้ก็ เจ็ดร้อยกว่านะเราคงไม่ตาม top นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เราคงจะเล่นชิวๆไปเรื่อยๆนะตรงนี้นะ คือเล่นดองของไปนะแล้วก็ แต่พระเด็กผมอยู่ที่อันดับตัวละครอยู่ที่แปดแปดแปดนะ กิลเราก็ไม่มีกิลนะตรงนี้นะ เออเราไปกดขอเข้ากิลดีกว่า จะมีกิลไหนรับไหมนะ เราเข้ากิลได้นะ ถือว่าใช้ได้เลยเรามีกิลเข้า แต่ quest เขาครบด้วยไงโอเคค่อยว่ากันค่อยว่ากันตรงนี้ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับการผจญภัยนะ กิจกรรมใหม่เดือนเดือนนี้นะครับเดือนกันยานะ ก็ของแจกก็ประมาณนี้นะครับมาเล่นเอาตรงนี้นะเอาของพวกนี้เอาไปแลกร้านค้านะครับ นี่นะตลาดร้านค้านะ ก็มีทางด้านระดับมังกรขายด้วยนะ แล้วก็มีตัวม่วงขายด้วยนะครับตัวม่วงอันนี้เป็นของแร ผมบอกเลยว่าต้องมีนะครับตัวม่วง แล้วก็มีนี่ขายด้วยนะนี่ อันนี้ผมบอกเลยพลังเด้งเยอะมากนะครับถ้าเราได้ชิ้นนี้นะ ของก็จะประมาณนี้นะ มีดาวมงดาวม่วงไว้อัพการ์ดแดงนะประมาณนี้ สำหรับของนะครับประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมใหม่นะก็เดี๋ยวเราจะเอาเฮลไฟเฟรมไปท้าสู้กันนะเออเอาเฮลไฟเฟรมมาตบคนกันดีกว่านะผมไม่รู้จะสู้เขาไหวไหมนะ เพราะว่าเราก็ off ไปนานนะเราต้องหาคนที่เราสู้ได้นะ นี่ เอฟ ซี เรา ผมขอฟัดเลยแล้วกันขอโชว์เฮลไฟเฟรมนะ เฮลไฟเฟรมเราจะได้ออกโรงไหมนะหรือว่าเขาจะตายก่อนมาลุ้นกันนะ ไปครับไป ไปเริ่มต่อสู้มานะครับจังหวะนี้ แล้วเป็นทางด้านฟูกิเราได้เปิดก่อน แล้วพายุข้างไปอาวุธเฉพาะสามดาวด้วยดิ จังหวะนี้อาวุธเฉพาะสามดาวผมปั่นไป damage เข้าไป ล้านห้าหรือสิบห้าล้านนะเมื่อกี้ แล้วเขาล่วงไปกันหมดแล้วเนี่ยไฟเฟรมผมคมเขี้ยวเพลิงระเบิดไป โจมตีไปนะครับจังหวะนี้ตุ้ม อืมแล้วเป็นยังไง slow ไหมนะแล้วก็แตกไปหมดนะ เฮลไฟเฟรมผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งนะแต่มันเป็นตัวสายเผาไหม้นะ เราต้องสู้กับคนที่ถึกๆกว่านี้นิดนึง คนนี้มีเฮลไฟเฟรมไหมนะแล้วอาจจะแพ้นะ ไม่มีผมอยากเจอคนที่แบบ พอฟัดพอเหวี่ยงได้ คนนี้เหรอไม่ไหวไม่ไหวเขามีคิง คนนะ อืมขอลองคนนี้หน่อย เวลเจ็ดสิบห้า ต้องลองต้องลอง ไปครับ พอเวลเราก็เจ็ดสิบเอ็ดนะเขาเวลเยอะกว่าเราด้วยนะตรงนี้นะ แล้วเริ่มมาที่การต่อสู้นะครับเป็นทางด้านคิงเขาได้เปิดก่อน แล้วทีมเขาเป็นทางด้านตัวละคร เอส เอส อาร์ หมดแต่ทีมเรา เอส เอส อาร์ บวกถึง สองตัวแล้วก็ ยู อาร์ อีกหนึ่งตัวแล้วก็คงจะชนะเขาชิวๆนะและคิงเอนจินมาฝั่งเขา แล้วฝั่งเราติดบล็อกลูกไฟไปสอง จังหวะนี้ โซนิกเขาฝังสี่เงาไปที่ใคร ปูบอมเรานะติดไม่เจ้าเขาไปทันที damage ถือว่าแรงมากนะครับเข้ามา หกแสนนะ แล้วฟูบุกิผมพายุคลั่งจากฟูบุกิผมไปอาวุธเฉพาะสามดาวด้วย พายุเต็มอะแต่ damage เหมือนจะไม่เข้านะตรงนี้ damage เหมือนจะไม่โดนไม่โดน damage ไม่ขึ้นช่างมันนะ เฮลไฟเฟรมผมได้ออกโรงสักที เอ้ยไวเตะวายุสละตันมา โดน stun มะเนี่ย โอ้โหโดน stun ไปแบบนี้เราไม่ได้ออก แล้วระเบิดปืนจากกลมาจากฝั่งเขานะครับจีนอสนะ damage เข้ามาอยู่ที่สามแสน แล้วระบบวางผมจางเลยทีนี้ คมเขี้ยวเพลิงระเบิดไปนะผมล้าง stun ได้ลืมบอก ปั่นไปสามตัวหน้าครับเป็นไง ติดเผาไหม้ไปนะเออติดเผาไหม้ไปจากว่าเด็กไล่ตีไป จังหวะนี้นะครับจากว่าเด็กผมจะได้สู้ไหม และเฮลไฟเฟรมเป็นตัวละครที่ไม่ใช้ลูกไฟ ulti ด้วยถือว่าใช้มีถือว่าตัวเป็นตัวละครที่ดีนะมีมีประโยชน์ แล้วต่อยไป แล้วติดเผาไหม้ไปสามตัวหลังก็ติดแล้วด้วงต่อยธรรมดาไป เผาไหม้ตายไหม ไม่รู้นะตรงนี้นะติดเผาไหม้ตายไปโอเค เหมือนจะจบภายใน turn เดียวไหมนะ สวยตายไหมเดี๋ยวว่าเด็กต่อย โอ้โหไม่ตาย turn ที่สองนะเป็นพายุข้างผมออกไป พายุข้างจากฟูบุกิอาวุธเฉพาะสามดาวไปปิดงานไปนะครับตรงนี้นะ ปิดงานไหม โอ้โหยังไม่เข้าอีกจนเขาไม่ตายโอเคติดไม่ดับตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เฮลไฟเฟรมระเบิดแรงสุดๆเลยนะเมื่อกี้นะ ก็ติดเผาไหม้แล้วก็ระเบิดไปอย่างที่เห็นนะครับสำหรับเฮลไฟเฟรมนะ ก็ใครที่มาถึงตรงนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กดไลค์ให้กันหรือว่ากดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะ ก็ใครที่สุ่มเฮลไฟเฟรมหรือว่าข้ามนะครับก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับตรงนี้นะ สำหรับผมก็สุ่มนะ ตัวละครตัวต่อไปก็เป็นทางด้าน G-Not นะครับใครที่จะสุ่มเฮลไฟเฟรมก็ คิดดีๆนะครับเพราะว่า J-Not มันแรงกว่ามาก J-Not มันระเบิดตุ้มเฮลเฟรมแตกได้เลยนะ ตรงนี้ ผมแนะนำว่าให้สุ่ม J-Not ดีกว่านะโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ